สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้สิบ่ายแล้วครับ เที่ยง 40 ครับผม เลยแวะลงมายามลอบเบิ่งครับ ตั้งแต่คืนนั้นที่ว่าเข้าคูนั่นก็สามมื้อนี่แหละครับ ก็เลยมาเบิ่งอีกครับ พี่น้อง หลังนี้ผมได้ยินเสียงดิ้นครับนี่ ก็เบิ่งนำกันเนาะว่าเป็นสิตัวน้อยหรือตัวใหญ่ ที่เข้าคูหรือเข้าเดี่ยวครับผม มันไปนี่อีกหลังหนึ่งครับ เหลืออีกหลังเดียวครับ ตรงนั้นเบิ่งมาหมดแล้วบ่เข้าครับ ผมได้ยินเสียงดิ้นอยู่ครับ ก็โดนแล้วบ่เคยเข้า แต่ว่าเคยเข้าอยู่เทื่อนึงครับเนี่ย แต่ว่าหากโดนแล้วครับเนี่ย โอ้ น้ำขุ่นนี่พี่น้องนี่ น้ำเป็นขุ่นๆ ครับนี่ แต่ว่ามีตัวแท้ครับ เบิ่งว่ามันสิเข้าคูหรือเข้าเดี่ยวครับผม โอ้ ถือโทรศัพท์ไว้ก่อนครับ ย้านตกน้ำอีกครับผม เบิ่งนำกันเนาะ ใส่ละตัวปลาคือบ่มี โอ้ พี่น้อง ใหญ่ครับ เข้าเดี่ยวครับผม น่าจะเป็นโลครับ คือกันครับนี่ เบิ่งดูครับ ย้อนแสงเนาะ น่าจะเป็นโลครับ เบิ่งดูครับพ่อ <laughs> ตัวบ่น้อยครับ <laughs> บ่น้อยครับผม หมานอีกแล้วครับ หมานอีกแล้วครับ โอ้ ย้อนแสงเลย นี่พี่น้อง นี่ครับ เป็นโลครับผม ตัวนี้ โอ้ หมานแล้วครับ ไปเฮ็ดงานครับผม แล้วก็เลยแวะมาครับ เฮ็ดงานอยู่กับบ้านนี่แหละครับ ก็เลยมาแวะมาเบิ่งสามมื้อแล้วครับนี่ เป็นโลอีกแล้วครับนี่ พี่น้อง หมานอีกแล้วครับ เป็นกำลังใจช่างยอดเด้อครับผม กดติดตาม กดกำลังใจให้แน่ครับผม ถึงหากินพร้อมกะทำงานพร้อมครับ เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลา โดนๆ ยังมาเบิ่ง สองสามมื้อมาเบิ่งนี่ก็ได้ผลอยู่ครับผม แต่กี้ก็บ่เคยเข้าเลย เบิ่งดูพี่น้อง ใหญ่ครับ เป็นโลครับตัวนี้ ก็สิบ่ได้สั่งให้พี่ให้น้องเบิ่งดอกครับ เพราะว่าผมก็สิไปเฮ็ดงานนี่ครับผม โอ้นะครับ เบิ่งดูครับ อ้วนครับผม ปลา ครับผม ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจช่างยอดเด้อครับผม ครับผมก็สิลาพี่ลาน้องส่ำนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวคันมีจากสองสามมื้อก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งใหม่ครับผม สวัสดีครับ